สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเหมียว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 อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องที่สอง เรื่องเกี่ยวกับอะไรไม่รู้นะคะเด็กๆ วันนี้ครูเหมียวมีสิ่งของมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ นี่ค่ะเด็กๆ เด็กๆค่ะเห็นไหมคะ นี่คืออะไร นี่เขาเรียกว่าเหยือกน้ำนั่นเองค่ะ เด็กๆดูสิคะว่าเขามีรูปทรง เป็นรูปทรงอะไรเอ่ย เอ๊ะรูปทรงกลม รูปทรงยาว หรือว่ารูปทรงอะไรคะ ครูเหมียวเฉลยค่ะ เป็นรูปทรงกระบอกค่ะ เหยือกน้ำของเราเป็นรูปทรงกระบอกนะคะ ไม่หมดเพียงเท่านี้ มีมาให้ดูอีกค่ะ นี่ค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือแก้วค่ะ แก้วน้ำนะคะ เป็นรูปทรงอะไร รูปทรงกระบอกเช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นอะไรคะฟอกกี้ค่ะ ฟอกกี้นะคะเป็นรูปทรงอะไร รูปทรงกระบอกเช่นเดียวกันค่ะ ด้านล่างนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นรูปทรงกระบอกนะคะเขาเรียกว่าฟอกกี้ หรือว่ากระบอกฉีดน้ำนะคะ ยังไม่หมดค่ะ มีอีกค่ะ นี่ค่ะ นี่คือ แก้วพลาสติกนะคะ แก้วพลาสติก แก้วกาแฟ เป็นรูปทรงกระบอกเช่นเดียวกันค่ะ เห็นไหมคะ เป็นรูปทรงกระบอกนะคะ นี่ค่ะ มุดลอด สอดได้ค่ะ ทรงกระบอกเห็นไหมคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ มีอีกค่ะ นี่ค่ะ นี่คืออะไรเอ่ย นี่คืออะไรเอ่ยคะ ถังค่ะ เป็นถังพลาสติกนะคะ สามารถใส่ของได้ ใส่ขยะ ใส่ถุงเท้า ใส่วัสดุอุปกรณ์อะไรก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ถังนะคะ นี่มีด้านหน้าเป็นรูปทรงวงกลม ด้านนี่ตรงก้นอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นรูปทรงวงกลมนะคะ มุดลอดสอดได้เอามือสอดเข้าไปได้นะคะ นี่เขาเรียกว่าทรงกระบอกค่ะ ยังไม่หมดนะคะ มีอีกค่ะ นี่ค่ะ นี่คือปากกาไว้บอร์ดนะคะ มีรูปทรงลักษณะเป็นทรงกระบอกเช่นเดียวกันค่ะ มีด้านสองด้านนะคะ เป็นรูปทรงวงกลมค่ะ ปากกายังไม่หมดนะคะ มีอีกค่ะ นี่ค่ะ แกนกระดาษเทชชู่ค่ะ เป็นรูปทรงกระบอกเช่นเดียวกันค่ะ นี่ มุดรอดเอามือสอดไปได้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่คือทรงกระบอกนะคะ เด็กๆค่ะ ครูเหมียวเก็บสิ่งของและอุปกรณ์ไปแล้วนะคะ เหลือไว้เฉพาะแกนกระดาษเทชชู่ค่ะครูเหมียวมีอะไรมาทำให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆดูนะคะว่าแกนกระดาษเทชชู่ของเราเนี่ยเป็น รูปทรงกระบอกนะคะ สามารถลอดสอดเข้าไปได้นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดูนะคะ ขอกระดาษ A4 1 แผ่นนะคะ ปากกา เคมีนะคะ ปากกาเคมี หรือว่าปากกาเมจิก1ด้ามนะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ แกนกระดาษทิชชู่ครูเหมียววางลงไปนะคะ เอาด้านนี้นะคะ หน้าตัดด้านนี้วางลงไปที่กระดาษ แล้วครูเหมียวก็ใช้ปากกาเขียนตาม ขอบของกระดาษทิชชู่นะคะ นี่ค่ะ ครูเหมียวได้1อันแล้วนะคะ ฝั่งนี้เราเขียนไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเขียนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งด้านนี้นะคะ วางภาพลงไปที่กระดาษแล้วเราก็ ใช้ปากกาเมจิกวง ไปล้อมรอบกระดานแกนกระดาษทิชชู่เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ เราได้รูปทรงอะไรเพิ่มเข้ามาคะ รูปทรงวงกลมค่ะ เพราะฉะนั้น ทรงกระบอกมีส่วนประกอบของรูปทรงวงกลมทั้งหมด2ด้านนะคะ นี่2ด้านนะคะ นี่คือด้านที่1ด้านที่2เขาเรียกว่าหน้าตัดนะคะ เป็นรูปทรงวงกลมแบบนี้นะคะ ถ้าเราตัดแกนกระดาษทิชชู่ออก ขาดจากกัน แล้วกางออกเด็กๆว่าได้รูปทรงอะไรคะ ได้รูปทรงอะไรเอ่ย ได้รูปทรง สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ได้รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เพราะฉะนั้นทรงกระบอกนะคะ มีรูปทรงที่ซ่อนอยู่แล้วสามารถมาประกอบเป็นทรงกระบอกได้ก็คือมีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็รูปทรงวงกลมหน้าตัดนะคะ2ด้าน เอามารวมต่อกันกลายเป็น ทรงกระบอกนั่นเองค่ะ เราก็จะได้ส่วนประกอบของทรงกระบอกแบบนี้นะคะเด็กๆ เห็นไหมคะ มีหน้าตัดเป็นรูปทรงวงกลม2ด้าน แล้วก็มีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า1รูปทรงนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดดูสิคะ แล้วนำมาประกอบซิจะกลายเป็นทรงกระบอกหรือเปล่า เด็กๆ ไปตัดกับครูเหมียวเลยค่ะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เด็กๆคะเห็นไหมคะ เราก็นำทางด้านอะไรคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าม้วนเข้าหากันนะคะ ม้วนเข้าหากันแบบนี้ค่ะ ม้วนเข้าหากันแบบนี้ ใช้กาวยึดติดไว้หน่อยนะคะ เอากาวช่วยยึดหน่อยค่ะ เอากาวช่วยยึดหน่อย อ้าวแบบได้ทรงกระบอกแล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาค่ะ ปิดฝาหน่อย เด็กๆก็ทากาวนะคะ แล้วเด็กๆก็ กดลงไป เราต้องวัดให้พอดีนะคะ แล้วก็จะ สวยงาม ทากาวไปที่วงกลมนะคะ แล้วเราก็ กดลงไป เด็กๆค่ะ ได้ทรงกระบอกแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ มหัศจรรย์จริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวครูเหมียวจะพาเด็กๆไปประดิษฐ์นะคะหุ่นยนต์โยโย่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเหมียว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 อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปเรียนรู้เรื่องที่2ค่ะ หน่วยที่ 23 รูปทรง รูปร่าง ผิวสัมผัส สาระการเรียนรู้ที่ 4 สิ่งต่างๆ รอบตัวเด็กนะคะ วันนี้จะพาไปรู้จักทรงกระบอกค่ะ ทรงกระบอกเป็นอย่างไรเด็กๆ ไป ดูกันเลยค่ะ เด็กๆค่ะเด็กๆได้ไปดูเหมียวผ่าตัด รูปทรงกระบอกแล้วใช่ไหมคะ ว่าเขามีส่วนประกอบเป็นรูปทรงอะไรบ้าง เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ มาท่องคำคล้องจอง รูปทรง รูปร่างกับครูเหมียวดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ไปท่อง คำคล้องจองวรรคแรกก่อนเลยนะคะ อ่านว่ารูปทรงวงกลม สมส่วนมากมี ทั้งส้มลิ้นจี่ มังคุดลำไย อีกรอบนะคะ รูปทรงวงกลม สมส่วนมากมี ทั้งส้มลิ้นจี่ มังคุดลำไย วรรคที่สองค่ะ รูปทรงกระบอก มุดลอดสอดได้ ท่อน้ำไม้ไผ่ ขวดใสหลอดยาว อีกหนึ่งครั้งนะคะ รูปทรงกระบอก มุดลอดสอดได้ ท่อน้ำไม้ไผ่ ขวดใสหลอดยาว วรรคที่3ค่ะ รูปร่างสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมมีมาก วงกลมหลายหลาก รายล้อมตัวเรา อีกหนึ่งรอบนะคะ รูปร่างสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมมีมาก วงกลมหลายหลาก ลายล้อมตัวเรา วรรคสุดท้ายค่ะ ผิวสัมผัสนั้นจับแล้วลองเดา เรียบเนียนนุ่มเบาหรือขรุขระเอ่ย อีกหนึ่งรอบนะคะ ผิวสัมผัสนั้นจับแล้วลองเดา เรียบเนียนนุ่มเบา หรือขรุขระเอ่ย เป็นอย่างไรบ้างคะคำคล้องจองรูปทรงรูปร่าง เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ไปดูรูปภาพ ประกอบ คำคล้องจองเลยค่ะ คำคล้องจองวรรคแรกนะคะ รูปทรงวงกลม สมส่วนมากมี ทั้งส้ม ลิ้นจี่ มังคุด ลำไย ล้วนแล้วแต่เป็นรูปทรงวงกลมทั้งนั้นเลยนะคะ ไปดูวรรคที่2ค่ะ รูปทรงกระบอก มุดลอดสอดได้ ท่อน้ำไม้ไผ่ ขวดใส หลอดยาว รูปทรงกระบอกจะมุดนะคะ ลอดสอดได้ค่ะ ก็คือ ด้านทั้งสองฝั่งนะคะ จะสามารถมุดได้ทะลุผ่านได้นะคะ วรรคที่3นะคะ รูปร่างสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมมีมาก วงกลมหลายหลาก รายล้อมตัวเรา หมายถึงว่าสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมและวงกลมนะคะ มีอยู่รอบๆตัวเราค่ะ มีมากมาย มีทั้งในของใช้ใช่ไหมคะ ของประดับ แล้วก็อะไรเอ่ย อุปกรณ์ต่างๆ ที่มีรูปทรงสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมนะคะ มีอยู่รอบๆตัวเรามากมายเลยค่ะ ไปดูวรรคที่4นะคะ ผิวสัมผัสนั้นจับแล้วลองเดา เรียบเนียนนุ่มเบาหรือขรุขระเอ่ย ผิวสัมผัส นั้นนะคะก็หมายถึงก็ผิวอะไรผิวตะกร้า ผิวโทรศัพท์ ผิวจาน ผิวสกอตไบรท์ผิวทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ผิวหน้าผิวกาย แล้วเด็กๆลองสัมผัสดูสิคะว่าเป็น เรียบเนียนนุ่มหรือเบาหรือขรุขระนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆเห็นรูปภาพที่ครูเหมียวนำมาฝากไหมคะ นี่คือรูปภาพอะไรเอ่ย กระป๋องโค้กหรือว่ากระป๋องน้ำอัดลมนะคะ มีรูปทรงเป็นรูปทรงอะไรนะเด็กๆ ไปดูต่อไปค่ะ นี่คือบล็อกไม้นะคะบล็อกไม้ แล้วนี่ก็คือกระป๋องนะคะ กระป๋อง นี่ก็คือกระป๋องต่างๆเหมือนกันนะคะ กระป๋องปลากระป๋องก็ได้นะคะแบบนี้ แล้วนี่ก็คือ บล็อกไม้บล็อกสีหลากหลายสีนะคะ แล้วนี่ก็คือแก้วน้ำค่ะ แก้วน้ำ นี่คืออะไรเอ่ย เทียนไขค่ะ เทียนไขเด็กๆดูสิคะ แล้วเด็กๆสังเกตนะคะว่าเป็นรูปทรงอะไร นี่คือตะกร้าหวายนะคะ แล้วนี่ก็คือกระปุกออมสินค่ะ นี่ก็คือกระดาษเทชชู่แบบม้วนนะคะ เด็กๆว่าเขาเป็นรูปทรงอะไรคะ ใครทายถูกบ้างเนี่ย ตั้งแต่ต้นมาครูเหมียวพูดถึงรูปทรงอะไรคะ ทรงกระบอกนั่นเองค่ะ ทรงกระบอกนะคะ มีหน้าตัดคือฐานนะคะทั้งสองเป็นรูปวงกลมที่เท่ากันทั้งสองด้าน และอยู่ในระนาบที่ขนานกันมีผิวโค้งค่ะ เรียกว่าทรงกระบอกนะคะเด็กๆ มาถึงแบบฝึกหัดประจำวันกันดีกว่าค่ะครูเหมียวฝากให้ผู้ปกครองเล่านิทานเรื่องครูสิงโตพาสนุกให้กับเด็กๆฟังนะคะ มีด้วยกันอยู่4หน้านะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะทำร่องรอยเล่ม4หน้าที่11ค่ะ เด็กๆนับจำนวนชิ้นไม้บล็อกทรงกระบอกที่ซ่อนอยู่ในภาพ แล้วขีดกากบาท ทับตัวเลขคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างข้อที่3ค่ะ เด็กๆดูสิคะว่ามีไม้บล็อกที่เป็นทรงกระบอกอยู่กี่ชิ้นคะ เอ๊ะเด็กๆสังเกตเห็นไหมครูเหมียวเห็นแล้วนะ นับพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด6ชิ้นค่ะคำตอบที่ถูกต้องคืออยู่ข้อกอไก่นะคะ เด็กๆกากบาทได้เลยค่ะ แล้วเด็กๆก็ไปกาในแบบฝึกหัดของเรานะคะ ต่อไปค่ะ ให้เด็กๆทำเสริมทักษะเล่ม2หน้า75ค่ะ เด็กๆขีดกากบาททับภาพที่มีรูปทรงแตกต่างจากภาพอื่นนะคะ ดูตัวอย่างด้วยกัน2ข้อ มีข้อ4กับข้อ5ไปดูข้อ4ค่ะ ภาพกอไก่นะคะ เป็นรูปทรงกระบอกค่ะ แล้วก็ ขอไข่เป็นกระปุกออมสินก็เป็นรูปทรงกระบอกเหมือนกัน และภาพ คอควายเป็นแจกันซึ่งไม่ใช่ทรงกระบอก เพราะฉะนั้น แตกต่างไปจากภาพอื่นค่ะ เด็กๆก็กากบาทนะคะ ทับในข้อที่4นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่5กอไก่คือชอล์กเขียนกระดานดำนะคะ เป็นทรงกระบอก ข้อขอไข่ค่ะ เป็น บล็อกไม้นะคะบล็อกไม้ก็เป็นทรงกระบอกเหมือนกันคอควายค่ะ เป็นห่อใบตองนะคะ น่าจะห่อขนมเทียน เป็นรูปทรงสามเหลี่ยม ซึ่งแตกต่างไปจากภาพอื่นค่ะ เพราะฉะนั้น ไม่ถูกต้องนะคะ เด็กๆก็นำไปกาในข้อที่5นะคะ ต่อไปค่ะ เสริมทักษะ หน้า 81 นะคะ ให้เด็กๆเขียนอักษรตัว G ตัว R ตัว N ตัว M ตัว H ตัว B และตัว K นะคะ เขียนตามรอยปะแล้วก็เขียนเองค่ะ แบบนี้นะคะตัว G ค่ะ เด็กๆต้องเขียนตามรอยปะนะคะ 2 ตัวแล้วก็เขียนเอง 3 ตัว ไปดูตัว R ค่ะ ที่เหลือไปทำเองนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะให้เด็กๆทำสร้างสรรค์นะคะ หน้า 76 ค่ะ เด็กๆประดิษฐ์หุ่นยนต์โยโย่จากแกนกระดาษเทชชู่ตามขั้นตอนที่กำหนดให้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ
เด็กๆมาประดิษฐ์หุ่นยนต์โยโย่กันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ก่อนเลยนะคะ เราต้องมีใบงานสร้างสรรค์ค่ะ ใบงานสร้างสรรค์หน้าที่ 76 นะคะ มีแกนกระดาษเทชชู่ค่ะ กรรไกรค่ะ กาวลาเท็กซ์ค่ะ แล้วก็พู่กันนะคะสำหรับทากาวค่ะ ไปเริ่มเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆต้องตัดนะคะ ตัดชิ้นส่วนต่างๆของหุ่นยนต์ออกนะคะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปกรรไกรให้เด็กๆตัดตามรอยปะนะคะ เด็กๆตัดเลยค่ะ
เด็ก แล้วเด็กๆก็ทำนิทานบูรณาการฝึกทักษะหน้า 11 12 นะคะ เรื่องเอ๊ะ นี่อะไร ทำต่อไปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ มีการบ้านด้วย ถ่ายรูปขณะประดิษฐ์หุ่นยนต์โยโย่จากแกนกระดาษเทชชู่ ในใบงานสร้างสรรค์หน้า 76 และถ่ายรูปคู่เมื่อทำกิจกรรมเสร็จสมบูรณ์ เพิ่มลงไปในอัลบั้มการบ้านวันที่ 17 มีนาคม 2565 นะคะครูเหมียวรอดูผลงานเด็กๆอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะไปแล้ว อย่าลืมกด Subscribe ให้ครูเหมียวด้วยนะคะ ติดตามกันยาวๆเลยค่ะ